สวัสดีจ้าชาวม33 กลับมาพบป้าไก่อีกครั้งนะคะด่วนจ้าป้ามีอะไรจะบอกที่ช่อง ออฟติสท์เชี่ยว ช่องที่รวบรวมทุกกระแสทุกเรื่องราวที่พนักงานออฟฟิศและมนุษย์เงินเดือนทุกคนต้องรู้ค่ะก็ต้องบอกนะคะว่าป้าก็เป็นมนุษย์เงินเดือนคนหนึ่งซึ่งทำงานด้านบัญชีการเงินมากว่า 30 ปี มีประสบการณ์ในด้านประกันสังคมมาไม่น้อย คิดว่ามีความสามารถแน่นเอียดทีเดียวเลยค่ะค่ะสำหรับ EP 4.2 นี้นะคะ ป้าจะมาพูดถึงคนที่ลงโครงการม33เรารักกันผ่านแล้ว เราจะต้องทำอย่างไรต่อบ้าง แต่ก่อนจะไปรับชมป้าฝากกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามให้ป้าด้วยนะคะ เวลาที่ป้ามีอะไรใหม่ๆมาอัปเดต มันจะได้ไปเด้งเตือนที่มือถือหรือเครื่องคอมพิวเตอร์ของทุกคนนะคะและเครื่องใครที่เป็นภาษาอังกฤษ มันจะขึ้นเป็นภาษาอังกฤษสีแดงๆว่า Subscribe ขอให้กดช่องนี้นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าทำคลิปดีๆออกมาในโอกาสต่อไป ถ้าทุกคนพร้อมแล้วเราไปรับชมตอนต่อไปได้เลยค่ะสำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านแล้วนะคะ ช่วงนี้ก็ขอให้รอไปก่อนจนถึงวันที่ 15 มีนาคมนี้ ซึ่งเราสามารถเข้าไปตรวจสอบสถานะได้ว่าเราได้รับสิทธิ์หรือไม่ที่เว็บไซต์ www.m33รารักกัน.com ค่ะ ซึ่งเดี๋ยวพอถึงวันนั้นหน้าเว็บเขาก็จะมีปุ่มให้เรากดเช็คสิทธิ์ ตอนนี้ค่ะเราเข้าไปเช็คสิทธิ์นั้นก็ยังไม่ได้ ในขั้นตอนการใช้สิทธิ์นี้นะคะ เราสามารถเช็คได้ตั้งแต่ 15 ถึง 21 มีนาคมนี้ค่ะ ค่ะ ถ้าเช็คสถานะแล้วว่าได้รับสิทธิ์ให้ทำการยืนยันตัวตนที่แอปเป๋าตัง กรณีที่ยืนยันตัวตนไม่ผ่านป้าขอแนะนำให้ติดต่อที่ธนาคารกรุงไทยค่ะสำหรับใครที่ยืนยันตัวตนผ่านแล้ว วันที่ 22 และ 29 มีนาคมวันที่ 5 และ 12 เมษายน ระบบจะโอนเงินเข้าแอปเป๋าตังงวดละ 1,000 บาท เป็นเวลา 4 งวด รวมทั้งหมด 4,000 บาท โดยเงินจำนวนนี้จะไม่สามารถเบิกออกมาเป็นเงินสดได้ จะต้องใช้จ่ายเงินผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้น โดยสามารถใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ค่ะ โดยผ่านทางร้านและบริการที่ร่วมโครงการเราชนะ โครงการคนละครึ่ง และร้านธงฟ้าที่ใช้แอปถุงเงิน รวมทั้งขนส่งรถสาธารณะที่เข้าร่วมโครงการ แต่สำหรับใครที่เช็คสถานะแล้วพบว่าไม่ได้รับสิทธิ์
ไม่ได้รับสิทธิ์ ไม่ได้รับสิทธิ์
อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ ป้ามีคำแนะนำขอให้ทำตามขั้นตอนนี้นะคะ ระหว่างวันที่ 15 ถึง 28 มีนาคมนี้ให้เข้าไปยื่นทบทวนสิทธิ์ที่เว็บไซต์ www.m33รารักกัน.com หลังจากนั้นวันที่ 5 ถึง 11 เมษายน ให้เข้าไปตรวจสอบสถานะใหม่อีกครั้งหนึ่งที่เว็บไซต์เดียวกันค่ะ ในการทบทวนสิทธิ์และเช็คสิทธิ์ใหม่นั้น ขอให้ไปทำตามวันที่กำหนดเท่านั้นนะคะ ถึงเข้าไปตอนนี้ก็ไม่สามารถเช็คสิทธิ์นั้นได้อยู่ดีค่ะถ้าเช็คสถานะแล้วว่าได้รับสิทธิ์ก็ให้ทำการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตังตามที่ป้าแจ้งไปก่อนหน้านี้ได้นะคะ ใครที่ยืนยันตัวตนผ่านแล้ววันที่ 12 เมษายน ระบบจะโอนเงินผ่านแอปเป๋าตังรวดเดียวเลย 4,000 บาทค่ะ โดยเงินจำนวนนี้จะไม่สามารถเบิกออกมาเป็นเงินสดได้เช่นกัน จะต้องใช้จ่ายผ่านแอปเป๋าตังเท่านั้น โดยสามารถใช้จ่ายได้จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้ ผ่านร้านค้าและบริการตามที่ป้าได้แจ้งมาค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ถ้าใครมีคำถามสามารถถามป้าเพิ่มเติมได้ โดยคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ เดี๋ยวป้าจะเข้ามาตอบทุกปัญหาด้วยตัวป้าเองค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆ อย่างนี้จากป้านะคะ ป้าฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามหรือ Subscribe ให้ป้าไก่ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ที่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ